ปกติขับรถเนาะวันนี้ไม่มีรถ เป็นไงคะคุณดีม
ก็
มันก็ดีนะพี่เพราะขับรถเมื่อยนะ แล้วส่วนใหญ่ใครได้ขับหนูนะคะ
ไม่ขับคล่องสุดไงคะขับ
หนู
ใช่
คล่องสุดก็เลยได้ขับรถบ่อย
อืมใช
เปลี่ยนเปลี่ยนบรร่ยากาศเป็นบรรยากาศดีค่ะคือหนูว่ามันเป็นความโชคดีอะพี่
ค่ะ อืม
อืม
คือมันอาจจะมาในจังหวะที่เหมาะสม
จังหวะ
แล้วก็อาจจะเป็นเคมีของแบบ
ใช่ใช่
ชะนีสามคนที่เป็นเพื่อนกันจริง
เพื่อนเออ อืม
ๆ เราเป็นเพื่อนกันเรียนมาด้วยกัน มันก็เลยเหมือนกับว่า ความเป็นเพื่อนที่มันยาวนาน อาจจะเลยเป็นเคมีที่ไม่ได้หาได้ง่าย
ธรรมชาติอืม
ๆประมาณนั้นค่ะ
เราวาง concept กันยังไงในการทำงานสามคนเหมือนถ้าเป็นทีมนักกีฬาเนี่ยเออ character
อืมไม่ได้มี plan
ไม่ได้วางขนาดนั้นเออ
เหมือนไม่ได้ plan
มันมัน
จริง
ขนาดนั้นแต่ว่าเต้ว่าเป็น character พวกเรามันชัดอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ๆอยู่แล้วด้วยใช่
พอมันมาอยู่ด้วยกันมันก็เลยแบบมันรู้อยู่แล้วว่าใครประมาณไหนอะไรเงี้ยจังหวะมันก็เลยเหมือนไปด้วยกันได้ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ใช่
ในเรื่องของการเล่นมุกการรับส่งมุกอะไรทำไมมันไหลลื่นดูเหมือนว่ามันเออเหมือนจัดวางไว้อะไรอย่างเงี้ย
จริงๆแย่งกันพูดก็มีนะ
จริง
คือจริงๆ ส่วนใหญ่เราจะไม่ได้มีสคริปต์
อืมอืม
ตายตัวเราแค่จะพอทำการบ้านเกี่ยวกับแขกมา
ๆใช่ improvise
เพราะว่าเราอยากรู้อะไรแต่สุดท้ายพวกมุกพวกการพูดทุกอย่างคือสดหมด
อืม ใช่
ใช่ธรรมชาติทั้งหมด
มันก็จะมีเทปที่เราแบบพูดทับกันนะคะก็แต่ว่าก็จะดูแล้วก็รู้สึกว่าต้องแก้ไขอะไรเงี้ยแล้วก็จะพยายามพัฒนาปรับปรุงไปเรื่อย
เออ
รำคาญกันเองก็มี
ก็มีค่ะ
ๆมีมีหมดทุกอย่างค่ะแล้วแต่ว่าพยายามแบบปรับจูนให้มันหยุด
มีมีมี
เราว่าเราเริ่มกันมาแบบไม่ไม่ได้คาดหวังอะไรจากสิ่งนี้ขนาดนั้นอยู่แล้ว
ใช่ใช่
อืม
อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นแบบ การที่มัน success วันนี้ก็คือถือว่าพวกเราโชคดีอะไรเป็นกำไร
เป็นกำไรชีวิตแล้วพี่
ใช่ใช่เป็นกำไรแล้วค่ะ
ชีวิตค่ะ ก็ไม่
สุดแรงที่สุดในวงการแล้ว
แกคิดเขาแพงเหรอก้อยแกคิดลูกค้าแพงเหรอ
โอ
ไม่ได้นวดผู้จัดการอยู่ด้านด้านขวา
้
ผู้จัดการอยู่โน้นค่ะ
โยนเลย
ถ้าแพงก็ทางโน้นค่ะ
มาก
เพลงเลย
อ๋อ
อืมไม่ไม่
เพราะมันหารสามอะเนาะพี่เนาะ
เออ
เพราะว่าถ้าเราไปคนเดียวแล้วราคานั้นมันก็โอเคแต่พอหารสามมันก็จะได้คนละหยิบ
เออ
นิดนึงใช
มือ
คนละหยิบใช้คำว่าคนละหยิบมือ
เน่าะพี่ <laughs> ก็เลยแบบบางบางช่องเขาเป็นสองเขาหารสองไง
อันนี้
เออ
อ่ะเราหาร
สาม
คนหาร
สามมันก็เหลือ
คนเยอะนะ
สาม
ถึงเราไม่กี่บาท
อืม
อืมอืมอืมเออ
ไม่แพงนะคะ
ตัวหารละเยอะ อืมหารเราไม่
หารแล้วไม่แพ
หาแล้ว
แพง
งหารแล้วไม่แพง น่า
น่ารัก
น่ารัก
รัก คุยกันได้ค่ะทักมาก่อน
คนดูอยากดูอะไรบอกมาได้นะคะ เดี๋ยวพวกหนูจะแบบอัปเดตคอนเทนต์เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช
คือคือตอนแรกถึงแม้ว่าเราจะเริ่มมาจากผ้าหนูรับค่ะพี่แต่ตอนนี้มันก็แตกเป็นอีกหลายๆอันมากไปทำรายการกับผู้หญิงเดี๋ยวเราก็จะมีอีกหลาย
่ หลายอย่างแล้ว อืม
ๆ รายการซึ่ง
ใช่มีรายการใหม่
เราก็รู้สึกว่าไม่ไม่อยากทำอะไรเดิมๆอยู่แล้วเพราะเราทำเองถ้าเราแบบเบื่อเองมันก็ก็เซ็งเราก็พยายามหาอะไรอื่น
อืม
ๆ เพิ่มเรื่อย ๆ อยู่แล้วค่ะ